สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่าน วันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวยห้าเก้า วันนี้ท่านผู้ชมเราก็ได้เวลาที่จะมาสรุปในชุดสองตัวล่างประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะ อ่ะก่อนอื่นท่านผู้ชมมาดูคำเตือนของทางช่องกันก่อนสักนิดหนึ่งเนาะ คำเตือนตัวเลขที่ได้เป็นเพียงแนวทางและสูตรคำนวณเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มาดูในงวดนี้กันท่านผู้ชม ในคลิปที่แล้วเนาะ ที่เราทำหลักสิบหลักหน่วยไป หลักสิบล่าง ได้ห้าหกแปดแล้วก็ น่าจะมาเลขคู่ ถ้าเลขคู่ ก็มีแค่สองตัวนี้ท่านผู้ชมมีหกกับแปด และก็หลักหน่วย ชนสองสูตรที่เลขเจ็ด ตัวรองมีแปด เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า หก แล้วก็คาดว่าน่าจะมาครบล่างอีกในงวดนี้ เพราะงวดที่แล้ว ย้อนหลังสองงวดก็มาครบล่างเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันในงวดนี้ ข้างบนเนาะข้างบนท่านผู้ชมข้างบนเป็น ชุด คู่เด่นคู่ดับเนาะเด่นดับ จับคู่ในงวดนี้เป็นคู่เด่นกันก่อนเนาะคู่เด่น ก็จะเป็น ห้าเจ็ด หกเจ็ด แล้วก็ แปดเจ็ดสามคู่นี้ แล้วก็ สามคู่นี้ติดคู่เด่นที่ หกเจ็ด แล้วก็ แปดเจ็ด ส่วนตัวรอง ตัวรองก็จะเป็น ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าสามติดคู่ดับ ห้าสี่ติดคู่ดับ ก็จะเป็นห้าห้า หกศูนย์ หกสาม คู่รองตรงนี้ท่านผู้ชม ในชุดนี้ ถ้า หลักสิบล่างมาเลขหกกับเลขแปดจริงก็จะเป็นแถวนี้ท่านผู้ชม แถวหกกับแถวแปด สองแถวนี้ นี่ แล้วก็มีสองตัวนี้ที่ติด ที่ติดคู่เด่นมีหกเจ็ดกับหกแปด เราจะใช้ หลักสิบล่างที่ เป็นยี่สิบเอ็ดคู่ตรงๆตรงนี้ที่มาจากหลักสิบล่างแล้วก็ มาครบล่างในหลักหน่วย เทียบชนกัน นี่ตรงนี้ถ้าติด ติดหกเนาะก็จะมีตรงนี้ แล้วก็ติดแปด ตรงนี้ เทียบชน แล้วจะได้ตรงนี้ที่ หกห้าหกเจ็ดหกแปดหกสามหกสี่ แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดสามแปดสี่ หกห้าหกเจ็ด หกเจ็ด คู่เด่นตรงนี้ หกแปดหกสามหกสี่ หกแปด หกสาม หกสี่ แปดห้าเป็นหกแปดเจ็ด แปดห้า แปดหก แปดเจ็ดอ่าติดคู่เด่นตรงนี้อีก แปดสามแปดสี่ นี่ท่านผู้ชม เน้นอยู่ตรงนี้เนาะเน้นอยู่ตรงนี้ ถ้า เด่นในงวดนี้เด่นมากที่ติดคู่เด่นมีหกเจ็ด ซึ่งหกเจ็ดติดตรงนี้ ติดคู่เด่นแล้วก็ติดคู่เทียบชน หลักสิบแล้วก็หลักหน่วยเนาะเป็นหกเจ็ด แล้วก็แปดเจ็ด แปดเจ็ดจะมาอีกหรือเปล่าไม่รู้เนาะแต่ว่าติดที่แปดเจ็ดอีกในงวดนี้ และก็ ตัวรอง นี่ เน้นเป็นสีชมพูนะหกแปด หกสาม หกสี่หกห้า แปดสามแปดสี่แปดห้า แล้วก็แปดหก มีเจ็ด เจ็ดแปด อ่ะก็ถ้าความน่าจะมา ในหลักหน่วยล่างก็จะมีเลขเจ็ด เลขเจ็ดเลขแปด เลขสามสี่ห้า ห้าตัวนี้ อ่ะก็สรุปในวันนี้เป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมถ้า ติดคู่เด่นสองคู่ที่จะเน้นให้เนาะก็จะมี หกเจ็ด แปดเจ็ดส่วนคู่รองก็ มีหกแปด หกสาม หกสี่ หกห้า แปดสาม แปดสี่ แปดห้าแล้วก็แปดหก ทั้งหมดนี้ ที่เน้นให้เนาะแล้วก็ส่วนคู่ที่ไม่ได้เน้นแต่ติดที่ เลขคู่ในหลักสิบเป็นเลขหกกับเลขแปดก็จะอยู่ในกรอบสีแดงตรงนี้ ส่วนในชุดนี้ก็มีโอกาสมาได้แต่มีโอกาสน้อยเนาะที่ไม่ได้วงสีแดงให้แล้วก็ไม่ได้เน้นให้ ก็มีโอกาสมาเหมือนกันแต่มี โอกาสมาน้อยแต่ให้เล็งไปในชุดกรอบสีแดงตรงนี้กันก่อนท่านผู้ชมแล้วก็ตัวเด่นในงวดนี้ หกเจ็ดกับแปดเจ็ด ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะเขาอาจจะออกซ้ำเหมือนกันก็ได้ในงวดนี้ แปดเจ็ดอีกหรือเปล่าไม่รู้ก็ วิเคราะห์ตามสูตรแล้วก็ เน้นให้ตามสูตรเนาะ ในงวดนี้ท่านผู้ชม ถ้าจะเด่นล่าง เด่นล่างก็จะมี ให้ไปที่ เจ็ดกับแปด สองตัวนี้ มาตัวใดตัวหนึ่ง ในงวดนี้ มาเจ็ดอีกหรือเปล่ามาแปดอีกหรือเปล่า ในสองตัวล่างในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนาเนาะ อ่ะก็ในชุดสรุปในงวดวันที่หนึ่งมิถุนาก็ได้ทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันไปที่เรียบร้อย ก็วิเคราะห์แล้วก็คิดตามสูตรเนาะ มาดูกันว่าในงวดนี้จะมาตามที่คิดวิเคราะห์หรือไม่ถ้าไม่มา เราอาจจะมีการปรับเปลี่ยน ในการ ลงแนวทางให้หรือไม่มาดูในงวดนี้กันก่อนเนาะก่อนที่เราจะตัดสินใจ ในการเปลี่ยนวิธี ลงแนวทาง อ่ะคิดว่าในงวดนี้น่าจะมาตามที่ วิเคราะห์แน่นอนเนาะ ดูแล้ว ไม่น่าจะหลุดจากตรงนี้ อ่ะสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ